สวัสดีครับ วันนี้ผมได้ผักขะแยงมานะครับ หรือว่าชื่ออื่นก็จะมีผักสะแงะ ผักสะแงง ผักกะแยง แล้วแต่ตามท้องถิ่นที่จะเรียกนะครับ ผักขะแยงนี่นะครับก็มักจะขึ้นอยู่ตามท้องไร่ท้องนานะครับ ผมจำได้ว่าตอนเด็กๆสมัยอยู่กับยายนะครับ เวลาเดินไปตามคันนา ก็จะได้กลิ่นผักขะแยงเนี่ยหอมฟุ้งไปหมดเลยนะครับ วันนี้ผมว่าจะเอาเขามาทำเมนูแกงเห็ดรวมนะครับก็จะใส่ผักชะอมกับใบแมงลักด้วยนะครับ หรือว่าผักอีตู เห็ดรวมที่ผมใช้นะครับ ก็จะมีเห็ดฟาง เห็ดนางฟ้า แล้วก็พวกเห็ดรวมที่เขาขายเป็นถาดนะครับ จะมีเห็ดชิเมจิ เห็ดออรินจิ เห็ดหอมสด อะไรพวกนี้นะครับ ผมก็จะใส่ไปทั้งหมดเลยนำเห็ดมาล้างให้สะอาดนะครับ แล้วก็หั่นให้เรียบร้อย อีกอย่างที่ขาดไม่ได้นะครับสำหรับแกงนี้ก็คือข้าวเบือนะครับข้าวเหนียวแช่น้ำอุ่นประมาณหนึ่งชั่วโมง แล้วก็นำมาโขลกในครกให้ละเอียดเลยนะครับทีนี้เรามาตำเครื่องพริกแกงกันครับ ผมใช้พริกลาวนะครับข่าตะไคร้หอมแดงเอามาตำรวมกันไม่ต้องละเอียดมากก็ได้นะครับ ผมจะใช้หมูสามชั้น หั่นพอดีคำ หลังจากนั้นนำน้ำใบยะนางใส่หม้อตั้งไฟให้เดือดครับ แล้วก็ใส่พริกแกงที่เราตำเสร็จแล้วลงไปเลย ตามด้วยหมูสามชั้น ปรุงรสด้วยเกลือป่นนะครับ แล้วก็น้ำปลาร้าปรุงสำเร็จ ใช้เวลาต้มไปจนหมูเปื่อยสักเล็กน้อยนะครับ ทีนี้ก็มาถึงเวลาใส่ข้าวเบือแล้วนะครับ ก่อนใส่ผมจะนำน้ำใบยะนางมาผสมก่อนนะครับข้าวเบือจะได้ไม่เป็นก้อน หลังจากนั้นก็คนให้ทั่วเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่เห็ดลงไปได้เลยครับ ต้มไปเรื่อยๆให้ทุกอย่างสุกแล้วก็หมูเปื่อยได้ที่แล้วนะครับ หลังจากนั้นใส่ชะอม ตามด้วยผักขะแยง แล้วก็ใบแมงลัก ปิดท้ายด้วยพริกโดดแบบนี้นะครับ เอาละครับ ตอนนี้แกงเห็ดใส่หมูสามชั้นของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นแกงสไตล์อีสานนะครับ ที่ใครๆก็น่าจะชอบนะครับ ทีนี้ก็ถึงเวลาเอาไปให้ทุกคนชิมแล้วครับ
โอ้ย
แม่อย่าไป
ลูกแดงๆนี่อร่อยนะ
กุ้งค่ะ กุ้งแห้ง
ผลไม้ สะแงงนะคะ ดังเดิม
ร้อนนะ
แกงอีสานค่ะ อร่อย อร่อย โอ้ยหอมผักสะแงงแท้ คิดฮอดบ้านเด้
อือหือ ใส่ผักสะแยงกำลังดีเลย ไม่ฉุนจนเกินไป